ไหมขัดฟันแบบน้ำค่ะ เป็นเครื่องที่พ่นได้ดีมากนะคะ เราเปิด อ่ะ นี่คือจังหวะที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือจังหวะที่สอง อันนี้คือจังหวะที่สองนะคะ แล้วก็อันนี้จังหวะแรงสุดนะคะ อ่ะ แล้วกลับมาจังหวะที่หนึ่ง แล้วถ้าเราจะปิดเราก็ปิดได้เลยนะ ใส่น้ำกระบอกหนึ่งกำลังพอดีค่ะ ก็คือชำได้ทั้งปากเลยนะคะ แล้วก็แปรงที่เขาให้มาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมีเอ่อสี่แบบค่ะ นะ เอ่อ แบบที่หนึ่งก็คือแบบพ่นปกตินะคะ รูมันจะใหญ่นิดนึง อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าเสื้อก็เป็นสีเทาด้วย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ รูมัน รูมันจะใหญ่นิดนึงนะคะ อย่าง อย่างแบบที่สองก็คือมันจะเล็ก เล็กลง หัวเล็กลงค่ะ จิ๊ดเดียวเท่ารูเข็มเลย อันนี้สำหรับพวกที่ อ่า จัดฟันค่ะ พวกจัดฟันนะคะ พวกที่ใช้พวกลวดอะไรพวกนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ใส่สีใส่อะไรพวกนี้ โอ้ออกดีมากนะคะ อันที่สามเนี่ยมันแทน เอ่อ แทนแปรงกระจกค่ะ อันนี้คือฟันใช่ไหมคะ แล้วเหงือกมันล่นใช่ไหมคะ เราจะต้องแปรงตรงคอฟันนะคะ ให้สะอาดมากขึ้น เพื่อที่ เอ่อ แบคทีเรียมันจะได้ไม่ไปเกาะอีกนะคะ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ส่วนอันนี้สำหรับแปรงลิ้นค่ะ ให้ เอ่อ ให้ชุดทำความสะอาดมาครบเซตเลย ในราคาที่ flash sale ตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเรียกว่าคุ้มมากๆ ได้มาสี่แปรงนะคะ เพราะว่าราคามันบอบบางดีนะคะ แล้วก็เวลาเติมแบตอะค่ะ เวลาปิดอะค่ะ ฝาตัวเนี้ยมันเป็นสองชั้น นะคะ มันก็เลยทำให้น้ำไม่เข้า กันน้ำได้ดี ชาร์จแป๊บเดียวค่ะ แต่ตอนแรกเลยชาร์จให้เต็มนิดนึงนะคะ สีมีให้เลือกสามสีค่ะ อันนี้สีเทา สีม่วง สีเขียว เวลาใส่หัวมันเป็นยางค่ะ มันไม่ได้เป็นคลิกคลักอะไรเป็นยางเฉยๆนะคะ เราก็ใส่ลงไปเป็นข้อๆยึดเอาไว้ แล้วก็แน่นค่ะ พอใช้แล้วเราจะรู้สึกว่า มันเกลี้ยงดีอะค่ะนะคะ กินงากินผักอะไรเนี่ยหลุดออกหมดเรียบร้อยไม่เขียวไม่ดำติดซอกฟันหรือช็อกโกแลตอะไรเงี้ย มันจะไม่ติดซอกฟันเลยนะคะ